สวัสดีค่ะสิ
สวัสดีค่ะ
จะไปไหนคะ
อืม chicken of you
ไปทำอะไรคะ
ที่ไทย
สิพาไปงมหอย สิพาไปเก็บสาหร่าย <laughs> อากาศยังหนาวอยู่จ้ะ นี่ นี่น้ำลงจ้ะ สิพาไปเก็บสาหร่าย สิพาไปงมหอย ไปกันทั้งบ้านเลยจ้ะวันนี้ ตามแม่นุชมาจ้ะ น้ำทะเลลง สิไปงมหอย สิไปเก็บสาหร่าย เอาถังเอากรรไกรไปนำมื้อนี้ เดี๋ยวถาเบิ่งว่าน้ำสิลงหลายบ่เนาะ ไปจ้า ไปได้แล้วลูกไปเดิน พาไปงมหอย ไปจ้า นี่นี่นี่ <laughs> ถังลูกเอาไปเล่นก็ถัง ไม่รู้จะเอาไปใส่สาหร่ายแล้วก็กล้องเอาไปงมหอยจ้ะ ไปกัน อยู่บ่ไกลย่างมานิดเดียวจ้ะ ประมาณสองร้อยเมตรจากบ้านแม่นุช ร้อยเมตรแหมบ่แม่นบ่ถึงสองร้อยดอกจ้ะ พุ่นจะเห็นเรือดำน้ำของนอร์เวย์นั่นนั่นนั่นไปแล้วไปแล้ว เรือดำน้ำของทหารนอร์เวย์จ้ะ ฮอดแล้วจ้า นี่ทะเลที่แม่นุชสิมาเก็บสาหร่ายให้เบิ่งต้นไม้จ้ะ ต้นไม้เขียวๆเบิดแล้ว นี่ สิพามาเก็บสาหร่ายทะเลนะคะ ตรงนู้นเลยน้ำกำลังลงจ้ะ มื้อนี้สิพางมบักหอย สิพาเก็บสาหร่ายจ้ะมื้อนี้ ได้หอยอะไรมาหอยแครงเหรอลูก มื้อนี้สิพาเก็บหอยน้ำ สิพานี่เก็บสาหร่ายจ้ะ น้ำกำลังลง ข้างล่างนี่จ้ะคือหม่องที่เฮาสิเก็บสาหร่ายกันแม่นุชเอาถังมาแม่นุชสิเก็บไปยำ มื้อนั้นรอบนั้นที่เก็บไปนะจ้ะ ยำกินอยู่แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดคลิปก็เลยมาเก็บอีกรอบหนึ่งนี่ ข้างหลังนี่ ตรงอันที่เรือดำน้ำของทหารนอร์เวย์ผ่านก็จะอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวแม่นุชสิพาย่างอ้อมหินไปเก็บทางพุ่นจ้ะ เพราะว่าตรงนี้นี่ใส่เกิบบูทสั้นมา มันลุยบ่ได้นี่ เอาถังมาอย่างดี เดี๋ยวแม่นุชสิพาย่างไปเก็บตรงพุ่นเนาะ ไปเก็บอันสาหร่ายทะเล seaweed สาหร่ายทะเลสีน้ำตาลจ้ะ คือแม่นุชบอกตลอดนั่นล่ะเนาะว่าก่อนที่เฮาสิเก็บผักป่าพันธุ์พืชอิหยังกะ อย่าลืมศึกษาหาข้อมูลของประเทศนั้นๆดีๆก่อน ก่อนที่จะเก็บเนาะจ้ะ เพราะว่าบางอย่างก็อาจสิกินได้กินบ่ได้หน้าตาคือกันแต่ว่าคนละประเทศนั่นเว้าแล้วก็พ้อหอยแครงนี่ อุ้ยสองโตเลยจ้ะ นี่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  นุชสิถ่ายเบิ่งนี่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 อยู่ตรงนี้ สองโตบักใหญ่นี่ เว้าไปเว้าไป พ้อหอยแครงสองตัว ไปไสล่ะ พุ้นลูกอยู่พุ้น อเล็กซานดรามาม่าเจอหอยสองตัว นี่ เร็วๆเอาถังมาใส่ เอากล่องมาใส่เร็ว พ้อหอย นั่งๆอยู่กำลังสิอ้อมไปเก็บสาหร่ายจ้ะมื้อนี้เอาถังมาอย่างดี เดี๋ยวรอบนี้เก็บไปแม่นุชสิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งสิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งว่ายำกินแซ่บขนาดคือสาหร่ายอันอิหยังเกาะ วากาเมะคล้ายๆสาหร่ายญี่ปุ่นแบบนั้น แต่ว่าอันนี้เป็นสาหร่ายนิ้วมือเป็นสาหร่ายทะเลสีน้ำตาลนะคะ เอากล่องมาใส่นี่มาม่าได้สองตัว มาได้หอยแครงสองตัว ตัวใหญ่เลยลูก ไม่รู้สิบอกว่าน้ำยังหลายอยู่จ้ะ เอาเกิบบูทสั้นมาบัดนี้นะ พุ่นสาหร่ายสิอยู่ตรง ตรงทางพุ่นจ้ะ นี่ตรงนี้มีแต่มันก็แก่ เอ้า มีคนมาเก็บหอยแครงดิมันก็มากองอยู่ตรงนี้ นี่จ้ะ นี่ตรงนี้ เอาเกิบบูทสั้นมา มันก็มีเปลือกหอยแครงมีคนมางมหอยแครงติหรือจั่งใดนี่นี่แบบนี้ แต่ว่าอันนี้มันแก่แล้ว สิไปจั่งใดพุ่น สิไปเอาสาหร่าย ลงบ่ได้ดอกจ้ะ น้ำหลาย พุ่นน่ะ มื้อนั้นน้ำลงจนเห็นทราย มื้อนี้น้ำบ่ทันลงอยู่ ไปได้เปลือกหอยใหญ่เพิ่นว่า น้ำยังหลายอยู่จ้ะ ลงบ่ได้แหม พุ่น ทะเลแถวบ้านแม่นุชนี่ล่ะจ้ะ ต้องถ่ายจักแป๊บหนึ่งพู้นล่ะ หนาวเติบอยู่มื้อนี้นะ นี่จ้ะ ตรงนี้จ้ะคือที่หม้องที่แม่นุชสิพาไปเก็บสาหร่ายพู้น อยู่ในน้ำนะพู้นหลายขนาด มีแต่ใบอ่อนๆ เดี๋ยวเราไปงมบักหอยกันก่อน เก็บบักหอยก่อนก็ได้ สามีสิไปเก็บสาหร่าย สิได้อาบน้ำทะเลบ่น้อบัดนี้ <laughs> นี่จ้ะ อันนี้จะเป็นผักกาดทะเล อันนี้จะเป็นวากาเมะเด้อจ้ะ คนละอันกับอัน อ่ะกรรไกรเอากรรไกรไปตัดนี่ นี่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 อ่ะ นี่ อันนี้จะเป็นวากาเมะจ้ะ เป็นอันผักกาดทะเลหรือว่าเป็นสาหร่ายญี่ปุ่นนะคะ อันนี้นี่ โอ้ย <laughs> เอาถังมาใส่ที่ลูกเร็วนี่ อ่ะ อันนี้จะเป็นสาหร่ายอันอีกแบบหนึ่ง อันนี้เป็นวากาเมะสาหร่ายญี่ปุ่น ที่มนุษย์ไปเก็บตรงนู้นจะเป็นอันสาหร่ายสีน้ำตาลจ้ะ คนละโตกับตัวนี้แต่ว่าก็กินได้คือกัน อันนี้คนญี่ปุ่นมักเอาตัวนี้ไปเฮ็ดซุป ส่วนมากคนญี่ปุ่นสิกินผักกาดทะเล อันนี้ฝนมาแล้ว ผุ่นอันนี้ใบของใหญ่เลยจ้ะ อันนี้คือวากาเมะนะคะเป็นสาหร่ายญี่ปุ่นที่เอาไปเฮ็ดซุป You have to cut it. Ikata all can damage it. นี่อันนี้ผักกาดทะเลวากาเมะนะคะตัวนี้ นี่ไม่รู้ศึกษาหาข้อมูลมา ดีแล้วมื้อนี้จะเก็บสาหร่าย แต่ว่าสาหร่ายที่แม่นุชลวกรอบที่แล้วน่ะจะเป็นสาหร่ายสีน้ำตาลเลยจ้ะเป็นสาหร่ายนิ้วมือที่เกิดอยู่น้ำจะลึกกว่าสาหร่ายตัวนี้จ้ะ เลือกเอาใบอ่อนๆ เอาถังมาแล้วกันนี่ ได้หอย <laughs> จะเอาหอยจูบหอยสีขาวๆนั่นเนื้อมันหน่อยจ้ะ นี่แอนนอกโนพอแล้วบอกสามี Can you show it? ได้มาหนึ่งถังจ้า ยัดลงไป หนาวขนาด เอาอยู่ตรงนี้ ถ้าสาหร่ายสีน้ำตาลบ่ไหวดอกพุ่น หอยบ่เอาดอกจ้าแม่นุชสิปล่อยเขาคืนเอาแต่สาหร่ายพอหนาวขนาด <laughs> ปล่อยคืนหอย อ่ะ ไปซะบ่เอาดอก เอาแต่สาหร่ายอันวากาเมะนะคะ อันนี้เป็นอันผักกาดทะเลเป็นสาหร่ายญี่ปุ่น สาหร่ายสีน้ำตาลอยู่ตรงนู้นทาบ่ไหว ฝนมาแล้วไม่รู้จะกลับแล้ว ได้สาหร่ายแล้วถังหนึ่ง จะกลับแล้วหนาว ที่แรกว่าสิงมหอยต่อแต่ว่าอากาศหนาว ได้อันได้วากาเมะจ้ามื้อนี้ อันนี้เป็นผักกาดทะเลญี่ปุ่นเป็นสาหร่ายที่คนญี่ปุ่นเอาไปเฮ็ดซุปจ้ะทาตรงนั้นบ่ไหว หนาว ตรงนั้นจะเป็นสาหร่าย สาหร่ายสีน้ำตาลที่มนุษย์เก็บไปรอบที่แล้ว แต่ว่าตัวนี้ก็กินได้คือกันจ้ะ โอ้ยหนาวจนนิ้วชา สงสารแต่ <laughs> สงสารแต่คนที่ <laughs> คนที่ลงไปในน้ำไปเอาสาหร่ายสิเมื่อแล้วฝนตก โอ้ยหนาว หนาวไหมลูก ได้หนึ่งถัง เต็มเต็มหนาวจนนิ้วชาไปลูกปะโอเคจ้ะไม่รู้กสิพากลับบ้านละได้สาหร่ายมาหนึ่งถัง ฝากไว้จ้ะสำหรับอันทางเพจ คุณแม่ขาอะไรอะคุณแม่ขาชาแนลจ้ะเมื่อแล้วหนาวจนมือชา ไปละจ้ะบ๊ายบายค่ะบาย